realme GT Master Edition ถือว่าเป็นมือถือ realme ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้อุ้มพาไปเล่าให้ฟังกัน เรื่องแรกนะคะที่อุ้มไปลองมาแล้วชอบมากคือเรื่องของกล้องค่ะ จะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะทำให้รู้สึกว่าการพัฒนาเรื่องของกล้องเขาเนี่ยไปเร็วมากสำหรับ realme GT Master Edition นะคะเอาก่อนจะไปเล่ากันต่อเนี่ยไปดูสเปคกล้องหน้ากล้องหลังกันนิดนึง ทีเด็ดที่สุดเลยของเจ้าตัวนี้คืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ เราเข้ามาที่ Camera นะคะ เลื่อนมาที่คำว่า More ค่ะ คุณจะเจอคำว่า Street อยู่ อันนี้คือโหมด Street Photography นะคะ มาพร้อม ดี ไอ เอส Snapshot นะ ความเจ๋งของเจ้าตัวนี้ค่ะ คุณสามารถเลือกมาที่ฟิลเตอร์ตัวนี้นะ แล้วอันนี้คือ Street Filter ค่ะ Street Filter เนี่ยจะให้ลุคเหมือนกล้องฟิล์มอ่ะ คือเขาพัฒนาร่วมกับทาง Kodak นะคะ ก็เลยให้ Mood and Tone เนี่ยที่เหมือนกล้องฟิล์มออกมาและที่สำคัญนะคะ หลายคนเนี่ยชอบเอามือถือไปถ่ายแบบภาพ street ใช่ไหมแต่ว่าไม่ค่อยมีกล้องนะคะ มือถือตัวไหนที่ support เท่าไหร่นัก ตัวนี้ถ่ายได้ไวมากๆนะคะ แล้วก็มีฟิลเตอร์อื่นๆอีก เช่น บี แอนด์ ดับเบิลยู Plus นะคะ Black and White Plus นั่นเอง หรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่เป็น Dramatic นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า Mood and Tone ที่คุณไปถ่ายเนี่ยชอบในรูปแบบไหน อันนี้อุ้มก็ชอบมากๆนะอ่ะตัวนี้นะคะ พอกดตรงนี้ปุ๊บนะ คุณจะสามารถที่จะเอ่อเรียกว่าโฟกัสนะคะ แบบ manual ได้ด้วยอ่าที่โหมดนี้นะ ที่โหมด Street ยังไม่พออีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ดี โอ้โหโคตรดีมากๆเลย คืออันนี้ค่ะ คุณเลื่อนมาที่ Portrait คุณกดมาที่ฟิลเตอร์จะเจอกับ สาม ไฮไลท์สำคัญนะคะ นี่เลย มีทั้ง Dynamic Bokeh ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของตัวนี้เลยนะ แล้วก็มี เอ ไอ Color Portrait นะคะ แล้วก็จะมี Bokeh Fair Portrait Bokeh Fair Portrait เนี่ยก็อาจจะเคยเห็นนะคะ กับค่ายอื่นมาแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เอ ไอ Color Portrait ก็ทำได้นะคะ ส่วน Dynamic Bokeh อ้าว เปิดให้ดูตัวอย่างนิดนึงอันนี้นะคะคือ Dynamic Bokeh หลายคนบอกว่า เฮ้ย ดูแล้วมึนหรือเปล่า ให้โฟกัสนะคะ ที่บุคคลที่เราถ่ายเนาะ วิธีการถ่ายง่ายมากๆ อย่างนี้เนี่ยแสงน้อยด้วย แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากนะคะ ก็คือให้คนยืนนิ่งๆ ใช่ไหม แล้วตัว realme GT Master Edition เนี่ยจะทำการนะคะ ปรับเนี่ยด้านหลัง background ให้มันเป็น Dynamic อ่ะจากคนอื่นเนี่ยของอื่นเป็น bokeh เป็นวงๆใช่ป่ะ ไอ้เจ้านี่เนี่ยทำเป็นแบบ dynamic แบบนี้เลย ความเก๋ก็คือมันต่างกับชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะคะ แล้วบางคนเนี่ยถ้าสมมติไปทำแบบคล้ายๆช็อตวิ่งอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบเท่ๆ เท่ๆดีอ่ะในรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่าย portrait เจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะคะเอ่อถ้าไม่ชอบแบบ Dynamic Bokeh พวกนี้นะคะ ก็ยังสามารถถ่ายแบบธรรมดาออกมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ตัวกล้องหน้าของเขาเองนะคะ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเครื่องนี้เนี่ยเอ่อถ่ายออกมาได้ skin tone สวย หน้าเนี่ยขาวแล้วก็ถึงแสงยังน้อยอยู่นะคะ ก็เนียนมากๆเลย เออเนี่ยนี่อันนี้คือเป็น portrait ธรรมดานะคะ ก็คือหลังเบลอปกติก็ทำออกมาได้สวยงามเลย โดยรวมนะคะ ถือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ่ายภาพออกมาได้เจ๋งมากๆ ส่วนงานวิดีโอนะคะ ก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันปึ๊บ อ่า นี่นะคะ วิดีโอเขานะคะ ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกเนี่ยเล่นเนี่ยหลายแบบเลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเลือกเป็นแบบ เอ ไอ Color Portrait ไว้นะ จริงๆเสื้อเนี่ยสีน้ำเงินขาวนะคะ มันก็เลยแอบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นัก แต่นี้คือด้านหลังเนี่ยเป็นสีขาวดำหมดเลยนะคะ แล้วดูความนิ่งของวิดีโอ เรียกว่าทำตรงนี้ออกมาได้ดีเลย ใครที่ชอบพกพามือถือนะ เอาไปถ่ายภาพหรือวิดีโอในแนว street นะคะ ต้องตัวนี้เลย ลองดูอันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่ตัวนี้สามารถทำได้เก่งมากๆค่ะ ก็คืออย่างนี้เนาะมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ กลางคืนมันมืดแบบนี้เวลาถ่ายวิดีโอ เราสามารถแตะที่คำว่า เอ ไอ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นว่า อ่า Auto Night Video นะคะ อันนี้คือ เอ ไอ Highlight Video นั่นเอง เอาปิดให้ดูอีกทีนึง ปึ๊บ ปิดนะคะ พอเปิดปุ๊บ แป๊บมันก็จะสว่างขึ้นมานะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยก็จะคมชัดนะคะ มากยิ่งขึ้นอีกด้วย
อีกหนึ่งความประทับใจนะคะกับ realme GT Master Edition ค่ะ เป็นสายเกมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมชิปเซ็ตตัวฮิตนะสำหรับกลุ่มราคานี้เลยก็คือตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี นั่นเองนะคะ ก็รองรับ ห้า จี ตั้งแต่แกะกล่องนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่เป็นระบบไอน้ำนะทำให้สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ รวมกับด้านหลังเนี่ยที่ใช้วัสดุเนี่ยเป็นอารมณ์เดียวกับหนังนะคะสำหรับตัวนี้นะ เราก็เลยรู้สึกสัมผัสมันนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันร้อนมือเวลาเราเล่นเกมนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบนะคะ เล่นกงเล่นเกมอะไรแบบนี้มากๆเลยอ่ามาพร้อมกับหน้าจอนะคะ จอเนี่ยสวยงามมากอ่าต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าจอตัวนี้นะคะเป็นจอ AMOLED นะอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate ด้วย แล้วก็ขนาดของมันนะคะ จะอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วค่ะอ่าเดี๋ยวขอสู้กับตัวนี้แป๊บนึงอ่า นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนไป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  โอ้กลัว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 หลบก่อนหลบก่อน เวลาเล่นเกมนะ ลื่นไหลมากๆนะคะ แล้วก็จัดการเรื่องของแบตเตอรี่ได้เป็นอย่างดีอะ รวมทั้งนะ
มีระบบนะคะ Super Dart หกสิบห้า วัตต์กับราคานี้นะ ก็คือเรียกว่า realme เนี่ยจัดเต็มมาให้เราเลยนะคะเออแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะสำหรับคนที่อยากทราบเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนเล่นเกมเนี่ยต้องฟังเลย ก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีระบบ Flash Charging เวลาเราเล่นเกมนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยชาร์จไปเล่นไปแบบเนี้ยขึ้นมาถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย หลายคนเนี่ยจะชอบมีปัญหานะคะว่าเฮ้ยบางทีบางทีเราไม่อยากจะเลิกเล่นนะอยากจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ดูดิเล่นได้ลื่นไหลมากๆนะคะ แล้วก็สีสันของหน้าจอไม่ได้สดมากนะคะ แต่ว่าคิดว่ากำลังเหมาะสำหรับการเล่นเกมคือบางทีอ่ะสดไปก็ปวดตานะ บอกเลยเวลาเราเล่นนะคะ พวกเกมต่างๆเนี่ยนานๆนะคะ อ่าตายซะแล้ว สรุปแล้วนะคะที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ realme GT Master Edition บอกตามตรงว่าตอนแรกคิดว่าทาง realme เนี่ยน่าจะขายแพงกว่านี้ แต่ว่าราคานี้มานะคะก็ถือว่าดีต่อเราๆเนาะที่จะสามารถไปเลือกซื้อใช้งานได้นะคะ สีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Voyager Grey นะคะเขาจะมีอีกตัวหนึ่งคือ Daybreak Blue นะก็มีสองตัวนะคะใครที่ชอบสไตล์แบบอันเนี้ยมันจะออกมาเป็นแบบคล้ายๆกับพวกกระเป๋าเดินทางใช่ไหมถูกดีไซน์โดยนะคะคุณนาโอโตะฟุกาซาวะเนาะตัวนี้เนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะถืออยู่ในมือเนี่ยถือว่าสวยงามแล้วรับรองว่าถือไปไหนเนี่ยโดดเด่นแน่นอนนะคะใครที่ชอบกล้องดีๆนะคะมีการถ่ายภาพมีฟิลเตอร์มา support เยอะแยะมากมายนะถ่าย street ได้เป็นอย่างดีตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากๆเลยนะคะมากับหน้าจอสวยงามนะเป็น AMOLED Display นะคะขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วนะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate ด้วยอ่าเรียกว่าให้มาครบครันมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคะวันนี้ฝากไว้มานี้ละกันมีคำถามหรือว่ามีอะไรสงสัยนะคะก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างอย่าลืมกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ